บัดน้ำเสีย จะเรียบร้อยหรือไม่ในทางการเราก็ให้เป็นเจ้าภาพอยู่บัตรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็สถานที่
โบดำนะครับโบดำติดเป็น เครื่องหมายแสดงการไว้ทุกข์นะครับ
นะครับ เรื่องประจำ
ซึ่งในส่วนของ ถ้วยรางวัลน้ำสีเขียวคลองหรรษา
กำกับดูแลของเราก็คือ 1 เทศบาล ซึ่งเราก็ได้มีการลดธงครึ่งเสา
การจัดงานและก็สิ่งที่ ทำสัญญากันไป
ยลักษณ์ค่ะให้พิจารณาตามความเหมาะสมโดยสามารถดาวน์โหลด นี่คือในส่วนที่เทศบาลได้ดำเนินการไปแล้วอะค่ะท่านอย่างสุภาพและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องรองเท้านะคะท่านปลัดมีประเด็นนี้จะเพิ่มเติม
บริการที่มีชาวบ้านมาติดต่อครับแต่ว่าถ้าเป็นสถานบริการอย่างเช่นเหมือนบ่อบำบัดน้ำเสีย
ด้วยแต่ก็ไม่สมควรใช้